เปรียบเราเสียเปรียบนะฮะ และที่สำคัญคือคนที่ไปเจรจาเนี่ยอย่างอุ๊งอิ๊งไปเจรจาอย่างที่ให้ทักษิณไปเจรจา หุ้นส่วนคิดว่ามันจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนี่คือหลักการดูง่ายๆเลย แต่เรียนว่า ยิ่งยาวเท่าไหร่ ความเชื่อมั่นประชาชนยิ่งต่ำลงถึงแม้ว่าบางคนจะไปจ้างโพลโอ้ยดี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  ซึ่งเป็นเรื่องตลกอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดีลลับ นะครับที่อุ๊งอิ๊งบอกว่าตอนนี้ มีดีลลับ ระหว่างทรัมป์ กับเธอ กีสถานก็มีการทดสอบสำเร็จ ขีปนาวุธใหม่ท่ามกลางความตึงเครียดนะครับส่อเขาเปิดศึกกับทางฝั่งของอินเดีย ในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของรัฐบาลของทรัมป์มีแผนจะปรับลด CIA และหน่วยสอดแนมเป็นจำนวนหลายพันอัตรานะครับในขณะที่แย้มทรัมป์อาจจะไม่ร่วมประชุมนาโต้กดดันสมาชิก เพิ่มค่าใช้จ่ายกลาโหมนะครับในขณะที่ ริโอเดจานาโรนะครับก็มีการทุ่มสุดตัวจ้างเลดี้กาก้านะครับเปิดฟรีคอนเสิร์ตกลาง โคปาคาบานานะครับชื่อดังเรียกนักท่องเที่ยวถึง2ล้านคนเข้ามาดูเป็นจำนวนมาก ในขณะที่มหาเศรษฐีชื่อดังจอเรน บัฟเฟตนะครับเซอร์ไพรส์ประกาศลาออกจาก CEO นะครับ ในวัย 94 ปี สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐี อเมริกันชื่อดังนะครับ สร้างความแตกตื่นไปทั่วแก่บรรดานักลงทุนด้วยการประกาศลาออกจากตำแหน่ง CEO ในขณะที่อายุ 94 ปี สำหรับอาณาจักรธุรกิจที่ได้กุมบังเหียนมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1965 ก่อนที่จะยื่นไม้ส่งต่อให้กับรองประธานกรรมการเกรต อาเบลนะครับเดอะการ์เดียนของอังกฤษนะครับได้มีการรายงานว่ามหาเศรษฐีนักลงทุนอเมริกันรวยเป็นอันดับ 5 ของโลกและ นักการกุศลวัย 94 ปีนะครับล่าสุดการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับสร้างความประหลาดใจ ให้กับผู้ร่วมการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีด้วยข่าวการตัดสินใจ ยื่นไม้ต่อให้กับเกรตอาเบลนะครับรองประธานอาณาจักรธุรกิจมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา และตัวเขาลงจากตำแหน่งประธาน ในสิ้นปี 2025 นะครับเนื่องจากอายุมากแล้วนะครับเรือท่องเที่ยว 4 ลำมีการจมในประเทศจีนมีคนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 9 ศพ สื่อจีนรายงานว่าเรือท่องเที่ยว 4 ลำเกิดล่มอย่างกระทันหันระหว่างเกิดพายุบนแม่น้ำมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิต 9 ศพนะครับสูญหายไปทั้งหมด 1 รายนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องรถพระที่นั่งพระสันตะปาปานะครับเตรียมถูกดัดแปลงเป็นคลินิก เคลื่อนที่รักษาเด็กในฉนวนกาซา สำนักข่าววาติกันได้มีการรายงานว่ารถยนต์พระที่นั่งของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับคันหนึ่งจะถูกดัดแปลงเป็นคลินิกสุขภาพเคลื่อนที่สำหรับเด็กในฉนวนกาซาเพื่อเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของพระองค์ท่านนะครับ ในขณะที่ทรัมป์ก็สั่งเปิดคุก อันคาทรานนะครับ ขังคนทำผิดร้ายแรง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากล่าวว่าเขาได้สั่งการให้กรมราชทัณฑ์ กลางนะครับก็ทำการปรับปรุงเรือนจำอันคาทรานนะครับในอ่าว ซานฟรานซิสโกอีกครั้งเพื่อกักขังผู้กระทำความผิดที่โหดร้าย และรุนแรงที่สุดในอเมริกัน นะครับทรัมป์ได้โพสต์บนแพลตฟอร์มของเขาว่าปรับปรุงเปิดเรือนจำอันคาทรานส์นะครับ เมื่อก่อนเราเป็นประเทศที่เข้มงวดกว่านี้ในอนาคตเราไม่ลังเลที่จะขังอาชญากรที่อันตรายที่สุดไว้และขังพวกเขาให้ห่างจากใครก็ตาม ที่พวกเขาจะสามารถ ทำร้ายได้ ในขณะที่ทรัมป์ก็จ่อเก็บภาษีนำเข้า 100% หนังจากต่างประเทศอ้างอเมริกันกำลังจะตาย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากล่าวว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าภาพยนตร์ที่สร้างจากต่างประเทศ 100% โดยระบุว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของสหรัฐอเมริกากำลังจะตายอย่างรวดเร็วนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าการขึ้นภาษีนำเข้า ภาพยนตร์ที่สร้างในต่างประเทศ โดยระบุอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของสหรัฐอเมริกากำลังจะตายอย่างรวดเร็วทำได้มอบตัวแทนการค้าสหรัฐอเมริกาเริ่มกระบวนการจัดเก็บภาษีดังกล่าวเนื่องจากอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของสหรัฐอเมริกา นะครับกำลังจะตายอย่างเร็วและกล่าวโทษความพยายามร่วมกันของประเทศต่างๆที่เสนอแรงจูงใจเพื่อดึงดูด ผู้สร้างภาพยนตร์และสตูดิโอ ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงของชาตินะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็วิกฤตหนักเด็กเกิดใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่อง 44 ปีนะครับ เหลือไม่ถึง 14 ล้านคน ญี่ปุ่นเผชิญวิกฤตประชากรเด็กอย่างต่อเนื่องล่าสุดจากการเปิดเผยตัวเลขต่ำกว่า 15 ปี ทั่วประเทศลดลง 13.66 ล้านคนต่ำสุดเป็นประวัติการณ์สำนักข่าว NHK ของญี่ปุ่น รายงานอ้างคำเปิดเผยของกระทรวงกิจการภายในที่ระบุว่าญี่ปุ่นกำลังเผชิญวิกฤตประชากรเด็กอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดตัวเลขเด็กต่ำกว่า 15 ปีทั่วประเทศลดลงเหลือเพียง 13.66 ล้านคนต่ำสุดเป็นประวัติการณ์โดยการเปิดเผยมีขึ้นในวันเด็กแห่งชาติของญี่ปุ่น ซึ่งตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับอีกเหตุการณ์นะครับนักวิทยาศาสตร์พบเบาะแส นะทองคำในจักรวาลอาจมาจากการระเบิดของดวงดาวแม่เหล็กแรงสูง ไขปริศนานะครับจักรวาลนักวิทยาศาสตร์พบเบาะแสทองคำ ในเอกภพอาจไม่ได้มาจากการชนของนิวตรอนเท่านั้นนะครับแต่ยังเกิดจากการระเบิดของดาวนิวตรอน ที่มีสนามแม่เหล็กที่สุด ที่มีสนามแม่เหล็กแรงที่สุด ในจักรวาล ในเชิงปรากฏการณ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาซึ่งทรัมป์ระบุว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง นะครับจะมีการจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นถึง100เท่าเนี่ยนะฮะ 100% เนี่ย หรือ1เท่าเนี่ย สาเหตุหลักๆนะครับมาจากภาพยนตร์อย่างเกาหลีใต้ นะครับและจีนเข้ามามีอิทธิพลกับคนสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก ทำให้ ภาพยนตร์นะครับของสหรัฐอเมริกาได้รับความสนใจน้อยลงฮะตอนนี้อุตสาหกรรม แอปพลิเคชันการสร้างภาพยนตร์ของจีนนะครับของเกาหลีกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง นะครับต่างจากสหรัฐอเมริกาที่ปรากฏว่าเมื่อก่อนครองใจประชาชนทั้งประเทศทั้งโลก กลับกลายเป็นตอนนี้ก็ถูกแชร์เป็น3ส่วนทำให้ต้องมีการจัดเก็บภาษีนะครับเพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับที่ทรัมป์ระบุว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง เพราะภาพยนตร์ ของอเมริกันโดยส่วนใหญ่ฮะ ระบุว่าอเมริกันน่ะเป็นพระเอกเป็นฮีโร่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ นะครับในขณะที่ประเทศอื่นๆที่ตอนนี้กำลังมาแรงเหมือนกันอย่างอินเดียนะฮะก็แสดงว่า คนของตัวเองก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับในอดีตที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะในส่วนของยอดมนุษย์ก็ระบุว่าญี่ปุ่นเป็นฮีโร่นะครับแต่ภาพยนตร์อุตสาหกรรมอย่างญี่ปุ่นก็ down ลงไปบ้างนะครับยกเว้นภาพยนตร์ AV อย่างไรก็ตามนะเรื่องของอินเดียภาพยนตร์ของเกาหลีใต้ นะภาพยนตร์ของจีนกำลังเข้ามามีอิทธิพลอย่างหนักทำให้สหรัฐอเมริกานะครับมีรายได้ที่ตกต่ำลงในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เรื่องของดีลลับนะฮะอีกแล้วนะอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าคุยตัวแทนของสหรัฐอเมริกาตลอดวอนประชาชนเข้าใจเรื่องของดีลลับเปิดเผยไม่ได้ นะครับ อุ๊งอิ๊งก็ได้คุยตัวแทนสหรัฐอเมริกาตลอดนะครับบอกอย่างนั้นนะครับ ปรับโหมดเจรจาแบบวินวินสองฝ่ายขอประชาชนเข้าใจ เปิดเผยไม่ได้แพทองธารได้ออกรายการโอกาสไทยกับ นายกแพทองธารซึ่งเหมือนกับทักษิณชินวัตรที่เคยทำในอดีตนะครับนายกพบประชาชน กล่าวถึงการรับมือขึ้นภาษีของอเมริกันที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ภายหลังได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีได้เขย่าโลก ไม่ได้เขย่าแค่ประเทศเรานะครับได้ปรึกษากับทีมคณะที่ปรึกษา ด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรีทางกฎหมายและเศรษฐกิจระหว่าง ประเทศนะครับและคนที่เก่งเรื่องสหรัฐอเมริกานะครับจะบอกว่ากลุ่มที่พูดคุยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแต่ มาจนถึงกลุ่มที่รับรองเรื่องสหรัฐอเมริกาก่อนเดือนมกราคมปี 2568 นะครับก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์ปรับ รับขึ้นตำแหน่งประธานาธิบดีเราเตรียมการแม้กระทั่งเรื่องของการเกษตรนะครับที่มีการส่งออกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาว่า เป็นอย่างไรเราเก็บภาษีเราเท่าไหร่เราเก็บภาษี เขาเท่าไหร่นะเรามีกฎระเบียบ อย่างไรนะครับเขาก็บอกว่าได้คุยกับตัวแทนอเมริกันว่าต้องการอะไรจากประเทศไทยนะครับโดย เราพยายามปรับโหมดการเจรจาต่อรองให้มีความคุ้มค่าเกิดวินวินทั้งสองฝ่ายมติของเรากำลังมีการดีลกันอยู่ขณะที่คนไทย ชอบบอกว่าดีลับ นะครับอันนี้ ก็ประมาณนั้นก็ได้ว่าคุยเรื่องของดีลอยู่ดีลับอะไรได้บ้างนะครับมีความยืดหยุ่นอะไรได้บ้างซึ่งตอนนี้ไม่มีโอกาส ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ว่ากำลังดีลสินค้าตัวนี้อยู่ นะครับการดีลเรื่องนี้อยู่ก็เพื่อที่จะให้ประเทศ เขา ได้ยินหมดสหรัฐอเมริกามีประเทศทั่วโลกมาต่อรองกับเขาถ้าเปิดเผยเฉลยว่าประเทศไทย หรือประเทศนี้จะทำอะไรบ้างแน่นอนว่าจะถูกเปรียบเทียบอย่างแน่นอน ว่าประเทศฉันไม่ได้หลอกโควต้ายังไงมันเกิดจากความวุ่นวายแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกประเทศรวมถึงประเทศไทย ก็มีดีลับอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะเป็นมารยาท ให้กับทุกประเทศให้เกียรติถ้าว่าอย่างนั้นฉะนั้นต้องรอดูว่า แต่ในกระเป๋าที่ตุนไว้มากมายแล้วขอให้สบายใจบอกให้ทุกคนสบายใจตอนนี้การเจรจาแบบไม่เป็นทางการมีอยู่บ้างอย่างต่อเนื่องไม่เคย ขาดหาย และเขาจะอัปเดตนะครับกับ ชุนหวรชินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่เสมอ ขอให้ประชาชนสบายใจว่าเรื่องนี้รัฐบาลคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก และต้องเตรียมความพร้อมอย่างหนักจนถึงวันที่เราสามารถทำการเจรจาต่อรองได้ก็พูดประมาณนี้นะฮะแต่ผมเรียนเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ ปัญหาใหญ่เนี่ยที่ทักษิณบอกว่าต้องการจะไปเจรจาเองไปคุยเองอุ๊งอิ๊งก็บอกโอ้มีความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวทรัมป์ กับครอบครัวของตนเอง ตอนนี้บอกว่ามีดีลับอีกแล้ว ตอนนั้นเนี่ยนะครับบอกว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวปรากฏว่านัดหมายวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกายกเลิก ก่อนหน้านั้น นะก็บอกโอ้มีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ต้นนี้คำพูดนี้เลย ตอนนี้ดีลับอีกแล้ว นะฮะ ผมเรียนหุ้นส่วนและยืนยันเหมือนเดิมนะครับถ้ามีทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าอุ๊งอิ๊งถ้าเป็นสภาพแบบนี้เข้าไปทำการเจรจา ประเทศไทยถ้าเทียบกับหลักทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรองหุ้นส่วนคิดว่าเราได้เปรียบเราเสียเปรียบสหรัฐอเมริกา ใครเป็นคนกำหนดเกมสหรัฐอเมริกาเป็นคนกำหนดเกมการขึ้นภาษีหรือไทยเป็นคนกำหนดภาษี ที่สำคัญก็คือคนที่ไปทำการเจรจาต่อรองเขามีอำนาจหรือมีเครดิตในการต่อรองหรือไม่ ถ้าเขามีก็โอเคก็ดีแต่ถ้าเขาไม่มี ก็ negative sum game หรือเป็นเกมลบ หุ้นส่วนลองตัดสินใจดูนะครับแต่ผมดูในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วเป็น negative ที่พูดมาพูดมาแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันมันทำไม่ได้เลย นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี คนใกล้ชิด นะ เข้าไปทำการเจรจาบอกว่ารู้จักดี จนถึงขณะนี้ผมยืนยันว่าโอกาสที่จะเจรจาและไทยได้เปรียบเนี่ย ยาก มีจะแต่จะเสียเปรียบจะเสียเท่าไหร่กันเอง เสียมากเสียน้อยท่านเอง นะครับแต่ที่แน่ก็ที่ผ่านมาก็มีการเปิดปากว่าจะซื้อพลังงานเพิ่มมากขึ้นสหรัฐอเมริกาต้องการให้ซื้อ F-16 ยกฝูง นะฮะนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ถามว่าทั้งสองกรณีเนี่ย เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบเราเสียเปรียบนะฮะ และที่สำคัญคือคนที่ไปเจรจาเนี่ยอย่างอุ๊งอิ๊งไปเจรจาอย่างจะให้ทักษิณไปเจรจา หุ้นส่วนคิดว่ามันจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนี่คือหลักการดูง่ายๆเลย แต่เรียนว่า ยิ่งยาวเท่าไหร่ ความเชื่อมั่นประชาชนยิ่งต่ำลงถึงแม้ว่าบางคนจะไปจ้างโพลโอ้ยดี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  ซึ่งเป็นเรื่องตลก อย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป